ครับวันนี้จ๊ะเอ๋ก็จะซื้อปลานะครับไปตากแห้งนะครับส่งออเดอร์นะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตำบลมะนาวหวานนะครับที่นี่เป็นทะเลน้ำจืดนะครับผมตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ก็แว้นมอเตอร์ไซค์นะครับมาถ่ายภาพน้ำในเขื่อนป่าสักให้ เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับขนาดพายุ วันที่ยี่สิบสามเนี่ยข่าว บอกว่าพายุจะเข้าไทยนะครับแล้วก็จะตกหนักกว่าเป็นลูกที่สองเนี่ยจะหนักกว่า ครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า ตกหนักมากนะครับเมื่อคืนนี้นะครับนอน เสียงฟ้าฝนนะครับเหมือนสั่งลายังไงนะครับก็มันใกล้จะหมดฤดูฝนแล้วด้วยครับผมจะเป็นช่วงโปรโมชั่นพายุเข้าแล้วครับช่วงนี้ เดี๋ยวไปดูน้ำในเขื่อนกันเลยนะครับผม ครับช่วงกลางวันก็จะแดดเริ่มออกบ้างนะครับผม สลับเมฆฝน น้ำถึงป้ายทะเลแล้วนะครับนี่นะครับมองไปทางด้านนี้นะครับเห็นไหมฮะ ท่วมถึงป้ายทะเลน้ำจืดแล้วเมื่อวานอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้จะขึ้นมาอีกกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรออัปเดตในช่วงบ่ายๆนะครับค่ำๆ ครับน้ำก็ขึ้นมานะครับ ถึงป้ายแล้วเนาะ แต่ตอนเย็นเราก็มาอัปเดตกันนะครับเพราะว่าน้ำ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นี่ก็เห็นทุ่น นะครับในการหาปลานะครับของชาวประมง ที่ทะเลน้ำจืด ตลาดท่าปลามี เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็น ตลาดท่าปลาเดี๋ยววันนี้จะพาขึ้นไปดูนะครับ ตลาดท่าปลาก็จะอยู่ด้านบนนะครับ หลังคาสีฟ้าๆที่เห็นนะครับก็มี แพนะครับขายปลานะครับหลายๆเจ้านะครับ เรือหนีน้ำขึ้นมาครับ <laughs> น้ำมาแล้วนะครับถึงป้ายทะเลน้ำจืดแล้วนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บน ท่าปลาแล้วนะครับแพปลามะนาวหวานนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูปลากันครับ ก็มีหลายเจ้านะครับ ครับ ครับแพนี้ก็เป็นแพของพี่สำรวยนะครับ มีปลาหลากหลายนะครับ ชนิด อยากได้ปลาอะไรก็มาเลือกดูได้นะครับท่านผู้ชม เจ๊สำรวยนะครับ ปลาเล็กปลาใหญ่นะครับ ปลาขาวปลาสร้อยมีหมดนะครับ สนใจแวะมานะครับ ที่ท่าปลามะนาวหวานนะครับ ครับวันนี้เจ๊เอกก็จะซื้อปลานะครับ ไปตากแห้งนะครับ ส่งออเดอร์นะครับผม
Kick.